รอบรู้สู้โลกวันนี้จะมาคุยเรื่องอาหาร ที่ต้องกินตอนเช้าและต้องงดตอนเช้านะ เพราะว่าขณะนี้คนไทยนี่เป็นโรคเบาหวานความดันไขมันสูง แล้วโรคมะเร็งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ สาเหตุหลักใหญ่ก็คือการกินอาหารที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะอาหารมื้อเช้า งดเด็ดขาดเลยนะฮะ สี่ห้าอย่างนี้ไม่ควรกินหนึ่งปาท่องโก๋ ยิ่งไปจุ่มนมข้นด้วยนะยิ่งหนักไขมันน้ำตาลเบาหวานความดันมาหมดนะ สองพวกขนมปังปิ้ง แล้วใส่น้ำตาลทาเนยนี่นะอันนี้ได้ครบเลยเบาหวานความดันไขมันสูงมาหมดนะครับ อันที่สาม พวกหมูปิ้งที่มันเยอะๆเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินหมูปิ้งได้แต่ว่าเอาแบบเนื้อหน่อย ไม่มันไม่ไหม้ แล้วกินหมูให้เพียงพอไม่ใช่กินหมูแค่ไม้เดียวแล้วกินข้าวตั้งสองสามห่อเนี่ย ก็ได้แต่ คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไม่พออีกนะอันนี้อันที่สามนะฮะอันที่สี่ อันนี้ไม่ควรกินอย่างยิ่งเลยนะ พวกหมูแฮมไส้กรอกเพราะในนั้นเนี่ยมีทั้งสีมีทั้งแป้งมีทั้งสารเคมีอันนี้งดเลยนะอย่า แล้วสุดท้ายคือพวกนมหวานกาแฟเย็น พวกหวานหวานเย็นๆทั้งหลายนะชาดำเย็นอะไรเงี้ย น้ำตาลเกินสิบช้อนชาเลยนะฮะ อันนี้แหละที่ควรงดนะรวมทั้ง น้ำผลไม้ที่ไม่ใช่จริงนะนอกไว้ในกล่องแล้วใส่น้ำตาลเยอะแยะเลยนะ สำหรับสิ่งที่ควรจะกินตอนเช้าอะไรนะครับ ก็ได้แก่พวก ไข่ต้มสักวันละลูกสองลูก โจ๊กตอนนี้ไม่มีไขมันเยอะนะโจ๊กใส่ไข่ไม่ใส่ไข่แล้วแต่นะเพราะมีขิงมีอะไรเยอะแยะที่เป็นประโยชน์สามพวกข้าวต้มข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่พวกนี้ก็มันไม่เยอะ สี่ถ้ากินอยากจะกินข้าวนะก็เลยข้าวผัดเลยแต่งดของทอดพวกไก่ทอดหมูทอดนี่ไม่เอาเลยนะ ไปกินพวกผัดผัก แล้วถ้าเป็นหมูก็หมูผัดเฉยๆ แล้วข้าวที่เรากินก็ควรจะกินข้าวกล้องมื้อแรกเลยนะฮะโดยสรุปอย่างนี้ครับอาหารที่ควรงดตอนเช้าเช่นได้แก่ปาท่องโก๋นมข้นหวานปังปิ้งเนยน้ำตาลหมูปิ้งไหม้มัน แฮมไส้กรอก แล้วก็ของหวานๆพวกน้ำหวานๆทั้งหลายนะในห้าข้อ ของที่ควรกินก็คือพวกข้าว ข้าวกล้องข้าวต้มโจ๊กไข่ต้ม ผัดผัก กินให้อิ่มมื้อเช้าอย่าไปกินแบบเล่นๆกินแค่พอผ่านนะฮะถ้าท่านทำอย่างนี้ได้นะฮะท่านก็จะไม่เป็นโรค เอ็น ซี ดี ได้แก่เบาหวานความดัน ไขมันสูงและมะเร็งมาเยือนท่านอย่างแน่นอน เราควรมากินอาหารที่มีประโยชน์ดังกล่าวนี้เพื่อจะได้ปลอดโรคปลอดภัยกันนะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่าน สวัสดีครับ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี